สวัสดีครับ พบกับ The Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเอ่อ Shein เนี่ยเขาใช้ เอ ไอ ตรวจจับเทรนด์แฟชั่นแบบเรียลไทม์ได้ยังไงกัน
สวัสดีค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะเรื่องนี้
ครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยอธิบายกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลของเขาไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งนี่เป็นกลไกสำคัญมาก ๆ เบื้องหลังโมเดลธุรกิจแบบ On-Demand หรือการผลิตตามสั่งของเขา
ใช่ค่ะ หัวใจเลยก็ว่าได้
ภารกิจวันนี้ของเราก็คือเออพยายามทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นครับว่าเทคโนโลยีนี้มันทำงานยังไงกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับความสำเร็จของ Shein ขนาดนี้
ค่ะ
เอาประเด็นหลักก่อนเลยนะครับ คือ Shein เนี่ยเขาไม่ได้รอให้เทรนด์มันดังเปรี้ยงปร้างก่อนแล้วค่อยทำตาม
อือฮึไม่ได้รอตามกระแส
ครับ แต่เขาใช้ เอ ไอ กับข้อมูลมหาศาลหรือ Big Data เนี่ยเพื่อจับสัญญาณแรก ๆ เลยของเทรนด์ที่แบบกำลังจะมา
ใช่ค่ะ เหมือนดักจับไว้ก่อน
มันเริ่มจากการสแกนข้อมูลแบบเรียลไทม์เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เริ่มจากตรงนั้นเลย
ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือน เอ ไอ เป็นหน่วยสอดแนมดิจิตอลทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คอยกวาดข้อมูลจากทั่วโลกออนไลน์
อืม ทั่วเลย
ทางโซเชียลมีเดียฮิตๆ อย่าง TikTok Instagram Pinterest อะไรพวกนี้ มันก็จะคอยดูว่าเอ่อแฮชแท็กไหนกำลังมา
ค่ะ ดู engagement ด้วย
ใช่ใช่คีย์เวิร์ดไหนคนพูดถึงเยอะ โพสต์สไตล์ไหนที่แบบ engagement พุ่งแรงๆ
อือฮึ
แล้วก็ยังดูไปถึงข้อมูลการค้นหาใน Google Trends ด้วย ว่าคนกำลัง search หาเสื้อผ้าแบบไหน
ค่ะ แล้วก็รวมถึงข้อมูลในแพลตฟอร์มของ Shein เองด้วยนะคะ
อ๋อ จริงด้วย ลืมไปเลย
ใช่ค่ะ การคลิกดูสินค้า หรือว่ากดเก็บใน wish list อะไรแบบนี้ เอ ไอ ก็เอามาวิเคราะห์หมดเลยค่ะ
โหละเอียดมาก แสดงว่าข้อมูลมันเยอะจริง
เยอะมากค่ะ พอได้ข้อมูลมามหาศาลแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาคือ เอ ไอ จะเริ่มมองหาสัญญาณค่ะ สัญญาณของเทรนด์ที่น่าสนใจ
ๆ สัญญาณนี้คืออะไรครับ แบบไหนถึงเรียกว่าสัญญาณ
ก็สิ่งที่ เอ ไอ มองหาคือรูปแบบหรือ pattern นะคะ อย่างเช่นเอ่อมีการพูดถึงดีไซน์บางอย่างถี่ขึ้น พร้อมๆกันในหลายแพลตฟอร์ม
อ๋อครับ
หรือว่ามียอดค้นหาที่มันพุ่งสูงขึ้นเร็วๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ
เข้าใจแล้ว
พูดง่ายๆก็คือ มันพยายามมองหาคลื่นลูกใหม่ ตั้งแต่ยังเป็นแค่ระลอกคลื่นเล็กๆ เลยค่ะ
ก่อนที่คนทั่วไปจะรู้ตัวด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ก่อนที่คนส่วนใหญ่จะทันสังเกตเห็นเลย
และทีนี้เอ่อคำถามคือมันแยกยังไงครับว่า อันไหนเป็นแค่กระแสเล็กๆ แบบมาแล้วก็ไป หรืออันไหนดูมีแววจะเป็นเทรนด์ใหญ่จริง
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ คือระบบ เอ ไอ ของ Shein เนี่ยเขาออกแบบมาให้วิเคราะห์ปัจจัยประกอบหลายอย่างมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่ดูว่า เอ๊ะ คนพูดถึงเยอะจัง
ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ปริมาณ
ใช่ค่ะ แต่ดูด้วยว่าใครพูดถึง อย่างเช่น influencers เริ่มเราไปพูดถึงหรือยัง กระแสมันมาจากภูมิภาคไหนบ้างกำลังขยายวงกว้างขึ้นไหม
อ๋อ มีมิติอื่น ๆ ด้วย
ค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ นะคะ สมมุติว่า เอ ไอ ตรวจเจอวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับสไตล์ Mermaid Core
อ่า Mermaid Core แฟชั่นนางเงือก
ใช่ค่ะ บน TikTok ในอเมริกายุโรปแล้ว พบว่ายอดวิวยอดแชร์มันเพิ่มเร็วมากเลย แล้วก็เริ่มมีแฮชแท็กใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างเช่น แฮชแท็ก mermaidcore หรือ แฮชแท็ก shell top
ครับ Hashtag Shell Top เสื้อทรงเปลือกหอย
ถูกต้องค่ะ ทีนี้ เอ ไอ ก็จะประเมินต่อแล้วค่ะ
ครับ ประเมินยังไงต่อครับ
มันก็จะดูว่า เอ๊ะ ข้อมูลต่างๆ มันชี้ไปทางเดียวกันไหม ว่ากระแสนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะ แต่มีแนวโน้มจะขยายตัว มีคนสนใจมากขึ้นเรื่อยๆในหลายกลุ่ม
อือหือ
ถ้าใช่ มันก็จะให้คะแนนความน่าจะเป็นสูงกับเทรนด์นี้ค่ะ อย่างเช่น อาจจะระบุเลยว่าเสื้อ crop ดีไซน์เปลือกหอยเนี่ย มีโอกาสฮิตสูงมาก
โห ชี้เป้าเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะส่งสัญญาณเตือนพร้อมคำแนะนำเบื้องต้น ไปยังทีมที่เกี่ยวข้องทันทีเลยแบบอัตโนมัติ
ทีมที่เกี่ยวข้องนี่คือใครบ้างครับ
ก็หลักๆ คือทีมออกแบบแล้วก็ทีม supply chain ค่ะ
แปลว่าพอ เอ ไอ ส่งสัญญาณปุ๊บ ทีมงาน Shein ก็เริ่มลงมือทำแล้วเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความเร็วคือหัวใจสำคัญมาก ๆ ทีมออกแบบอาจจะเริ่มร่างดีไซน์เสื้อ crop เปลือกหอยทันทีเลย ส่วนทีม supply chain ก็อาจจะได้รับคำสั่งให้เอ่อลองผลิตตัวอย่างออกมาจำนวนน้อย ๆ ก่อน
เพื่อทดสอบตลาด
ใช่ค่ะ เพื่อทดสอบตลาดกลุ่มเล็ก ๆ หรือเพื่อเตรียมเรื่องวัตถุดิบเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
น่าสนใจมากครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะครับ จากกระบวนการทั้งหมดนี้
ผลลัพธ์ก็คือ พอมีปัจจัยภายนอกมาเร่ง อย่างเช่น มีหนังเกี่ยวกับนางเงือกเข้าฉายพอดี หรือมีดาราคนดังใส่เสื้อสไตล์นี้ออกงาน
อ่าทำให้เทรนด์มันบูมขึ้นมาจริง
ใช่ค่ะ พอเทรนด์กลายเป็นกระแสหลักขึ้นมาปุ๊บ Shein ก็มีสินค้าที่ใกล้เคียงเนี่ย พร้อมขายแล้ว หรืออย่างน้อยก็สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้เร็วมากๆ
ๆ ตัดหน้าคู่แข่งไปเลย
ใช่เลยค่ะทำให้คว้าโอกาสแล้วก็ส่วนแบ่งตลาดไปได้ก่อนคู่แข่งที่อาจจะเออเพิ่งเริ่มเห็นว่าเทรนด์นี้กำลังมา
โห มันไม่ใช่แค่ทำงานเร็วขึ้นนะครับ แต่มันเหมือน
เหมือนทำงานบนไทม์ไลน์ที่ต่างออกไปเลยค่ะ
ใช่ใช่เหมือนคาดการณ์แล้วก็ตอบสนองได้ก่อนที่ความต้องการนั้นจะเกิดเต็มตัวด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ แม่นยำแล้วก็เร็วมาก
สรุปได้ว่าการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Real Time ขนาดนี้ทำให้ Shein ลดความเสี่ยงได้เยอะเลยนะครับ ในการผลิตของที่ไม่ใช่ ไม่ตรงความต้องการ
ๆ ใช่ค่ะ ลดสต็อก ลดของเสีย
แล้วก็เพิ่มความเร็วในการตอบสนองต่อเทรนด์แฟชั่นที่มันหมุนเร็วมากๆ ได้อย่างมหาศาลเลย มันคือการสร้างความได้เปรียบด้วยข้อมูลและความเร็วจริง
จริง ๆ ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้น่าคิดต่อนะคะ
ๆ ครับ
คือการที่ เอ ไอ สามารถตรวจจับแล้วก็ตอบสนองต่อเทรนด์ย่อยๆ หรือที่เราเรียกว่า micro trend นะคะ
อือหือที่มันมาเร็วไปเร็ว
ใช่ค่ะ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเร็วมากๆ ได้ขนาดนี้ มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าความคาดหวังของผู้บริโภคไปตลอดกาลเลยหรือเปล่าคะ
อืม น่าคิดมากครับ
และมันจะส่งผลกระทบต่อแนวคิดเรื่องฤดูกาลแฟชั่น หรือ fashion season ที่เราคุ้นเคยกันมานานเนี่ย ให้มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงในอนาคตได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ครับผม